วงการ Esports นั้นมันก็เป็นหนึ่งในวงการที่ช่วยปูอนาคตในด้านการงานกับผู้คนเป็นจำนวนมาก อีกทั้งมันก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับหลายๆคนเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลก แน่นอนว่าถ้ามีคนที่สามารถคว้าโอกาสที่เติบโตได้แล้ว มันก็ยังมีอีกด้านที่จะเลือกที่จะจบอนาคตของตัวเองลงอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นในวันนี้พวกเราชาว Bangkok Esports จะพาทุกคนไปดูเหตุผลที่ทำให้นักกีฬา Esports หมดอนาคตกันว่า มันมีเหตุผลอะไรกันบ้าง และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับหน่อยนะครับ ซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนๆแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับที่ ห้า การใช้ยาเสพติดสำหรับเหตุผลแรกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดในการแข่งขัน Esports ซึ่งหลายๆคนได้ยินแล้วก็เกิดข้อสงสัยว่าวงการ Esports นั้นมันมีการเล่นยากันด้วยหรอ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะประเด็นตรงนี้กันว่า ยาที่พวกเขาใช้กันนั้นมันคืออะไรส่งผลอย่างไรกัน อย่างที่เรารู้กันดีว่าการแข่งขัน Esports นั้น มันก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่คนดูนั้นสนุก แต่สำหรับคนแข่งขันนั้น พวกเขาต้องได้รับความกดดันจากการแข่งขัน เพราะว่ามันสามารถพลิกแพลงผลการแพ้ชนะได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับแบบแผนการเล่นของแต่ละฝ่าย ซึ่งในบางครั้งมันก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ และนานๆไปก็ทำให้เกิดความเครียดสะสม โดยถ้าอิงจากบทสัมภาษณ์ในปี สองพันสิบห้า ของ Engadget ที่ได้ไปสัมภาษณ์อดีตนักแข่งขัน ซี เอส โก ของทีม Cloud ไนน์ อย่างเซมฟิส เขาก็ได้บอกว่าในวงการอีสปอร์ตของเกม ซี เอส โก ในช่วงเวลานั้น มันก็เป็นช่วงที่มีการแข่งขันสูง และมันก็ได้ผู้เล่นหลายคนนั้นมีความเครียดสะสม จนในบางครั้งพวกเขาก็เลือกที่จะใช้กัญชาเพื่อทำให้ตัวเองผ่อนคลาย และบางคนเองก็ใช้มันหนักจนถึงขั้นติดเลยก็มี นอกจากด้านของการใช้กัญชาแล้ว ตัวของเซมฟิสก็ยังบอกอีกว่าในวงการ Esports ที่นอกเหนือจาก ซี เอส โก นั้น มันก็ยังมีการใช้ยา Adderall หรือที่ในวงการจะเรียกกันว่า Smart Drug โดยเราขออธิบายก่อนว่าเจ้า Adderall เนี่ยมันเป็นยาที่ใช้เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคสมาธิสั้นที่มีความ active สูง และผู้ป่วยโรคลมหลับที่มีความ active ต่ำและง่วงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในวงการ Esports นั้น ผู้เล่นบางส่วนได้นำยาตัวนี้มาใช้ เพื่อให้มีการตอบสนองของร่างกาย และความคิดให้รวดเร็วฉับไวแต่พวกเขานั้นกลับไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ในระยะยาวที่จะตามมา เพราะว่าฤทธิ์ของยาตัวนี้เมื่อหมดลงร่างกายจะมีอาการเพลียมากกว่าเดิม และอาจจะเกิดการเสพติดได้เช่นเดียวกัน และเซมฟิสเองก็ยังกล่าวว่าในวงการ Esports ของอเมริกาเอง มันก็มีผู้เล่นหลายคนที่ต้อง retire ก่อนเวลาอันควร โดยส่วนใหญ่จะบอกว่า retire เพราะปัญหาส่วนตัว แต่ทว่าในส่วนนี้ก็มีบางคนเช่นกันที่ติดการใช้ยาเสพติด และก็ต้อง retire ไป ส่วนตัวของเขาตอนที่ยังแข่งขันอยู่ เขาก็ยอมรับว่ามีการใช้ยา Adderall จริง เพื่อที่จะเข้าแข่งขันในทัวร์ใหญ่ในปีนั้น อย่างไรก็ดี แม้ว่าจะมีการเปิดเผยมาอย่างนี้ แต่เรื่องของการใช้ยา Adderall เองก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่า สรุปแล้วมันมีการใช้งานเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ โดยหนึ่งในคนที่ออกมาต้านความคิดเห็นดังกล่าวนั้น ก็คือมิเคล บริกการ์ดผู้อำนวยการขององค์กรจัดการแข่งขัน Esports อย่าง อี เอส แอล ที่ได้ออกมาเผยว่า ตัวของเขานั้นมองว่าการใช้ยาพวกนี้มันไม่ได้ส่งผลให้นักกีฬา Esports เล่นเกมเก่งขึ้นแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วในด้านของอดีตนักกีฬา Overwatch อย่างไทมูเองก็ยังออกมายืนยันอีกว่าในปี สองพันสิบแปด มีผู้เล่นในลีก Overwatch กว่า ยี่สิบ คนด้วยกันได้ใช้ยา Adderall ในการแข่งขัน และในด้านของผู้จัดการแข่งขันเองก็ไม่ได้มีมาตรการสำหรับตรวจจับการใช้ยาตัวนี้อีกด้วยถึงกระนั้นการใช้ยาเสพติดจนเกินขนาดก็ทำให้ผู้เล่น Esports สามารถหมดอนาคตได้ เพราะว่าองค์กร Esports เองก็คงไม่อยากเห็นภาพลักษณ์ของพวกเขานั้นต้องหม่นหมองด้วยการรับผู้เล่นที่ติดยาเข้ามาร่วมทีมนั่นเองล่ะครับ อันดับที่สี่ การเมือง หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินว่าการเมืองนั้นอยู่กับเราทุกที่กันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในวงการ Esports เองมันก็ยังมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยมันก็ส่งผลทำให้นักกีฬา Esports บางคนถึงกับถูกแบนเลยก็มี ตัวอย่างแรกที่เราจะพูดถึงเลยนั้น ก็คือเรื่องราวของ Blitzchung นักกีฬา Esports จากเกม Hearthstone ได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขัน Grandmaster ในไต้หวัน โดยเขานั้นได้พูดสนับสนุนการประท้วงของชาวฮ่องกง พร้อมกับทั้งสวมหน้ากากและแก๊สกันน้ำตา หลังจากที่ข่าวได้พูดถึงเรื่องนี้ ทาง Blizzard ก็ได้มีการตัดการถ่ายทอดสดการสัมภาษณ์ และในเวลาต่อมาก็มีการถอดวิดีโอไลฟ์ย้อนหลังออกจาก channel โดยในภายหลังนั้น Blizzard เองก็ได้ออกมาทำการแบน Blitzchung โดยได้ให้เหตุผลว่าตัวของ Blitzchung นั้นทำผิดกฎการแข่งขันของ Blizzard ที่ว่าห้ามนำตัวเองไปสู่ชื่อเสียงในทางไม่ดี สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้คนบางส่วน หรือกลุ่มคน หรือสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของ Blizzard หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว แฟนเกมของทาง Blizzard ก็แสดงการตอบโต้ ด้วยการบอยคอตใน Twitter โดยมีแคมเปญ แฮชแท็ก บอยคอต Blizzard เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหลายๆคนได้กล่าวว่า Blizzard ควรจะมีจุดยืนร่วมสนับสนุนประชาธิปไตย ผู้คนควรจะพูดอะไรก็ได้ โดยเฉพาะการเรียกร้องให้ฮ่องกงเป็นอิสระ และอีกเหตุการณ์นั้นก็เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อย่างเพียว นักกีฬา อีสปอร์ตเกม Dota ทู ที่ได้ทำการวาดแผนที่ minimap จนเกิดเป็นรูปตัว Z ซึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวนั้นก็จะรู้ว่าสัญลักษณ์ Z นั้น มันหมายถึงการสนับสนุนกองทัพรัสเซีย ที่ทำการรุกรานประเทศ ยู เค ในช่วงเวลานั้น ด้วยเหตุนี้เมื่อทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว มันก็เลยไม่เกิดข้อถกเถียง จนกลายเป็นประเด็นดราม่าในเวลาต่อมา ซึ่งทางเพียงคนที่ลงมือวาดตัวอักษร Z นั้น ก็ได้ออกมาขอโทษในภายหลัง และกล่าวว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะวาดสัญลักษณ์ดังกล่าว แต่ที่รูปมันออกเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความบังเอิญล้วนๆจากนั้นไม่นานตัวของเพียวก็โดนยกเลิกสัญญาจ้างจากทางต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง อันดับที่สาม ความประพฤติที่ไม่เหมาะสม การเป็นบุคคลสาธารณะ การประพฤติตนของพวกเขานั้นมักจะโดนจดจ้องอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับนักกีฬาอีสปอร์ต ที่พฤติกรรมของพวกเขาก็มักจะถูกมองอยู่เป็นประจำ จนทำให้ในช่วงเวลาหลังๆมานั้น ทีมอีสปอร์ตหลายๆทีมก็ได้มีการจัดอบรม เรื่องของการประพฤติตนไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าสื่อหรือว่าลับหลังสื่อก็ตามถึงกระนั้นมันก็มีผู้เล่นบางส่วนที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม จนทำให้เกิดดราม่าหรือข้อถกเถียง รวมไปถึงบางคนก็ยังโดนแบนเลยก็มี ซึ่งตัวอย่างนั้นก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคิว ที่ถูกทางสถาบันพัฒนาทักษะอีสปอร์ตของมหาวิทยาลัยไมอามี่ลงดาบด้วยการแบน หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ไปก่อเรื่องในการแข่งขัน Call of Duty กับผู้เล่นในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ก่อนที่จะมีปากเสียงกันและด่ากันด้วยถ้อยคำหยาบคาย ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าตัวถูกแบนในข้อหา trash talking โดยมันเป็นการกระทำที่ขัดต่อข้อปฏิบัติของสถาบัน เรียกได้เลยว่าปากพาซวยก็ว่าได้ล่ะครับ นอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีเรื่องราวของนักกีฬาสปอร์ตเกมฟีฟ่าที่หลังจากที่เขาชนะคู่แข่งได้สำเร็จแล้ว มันก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวคิดอะไร ถึงได้สบถคำด่าทาง อี เอ และก็เกมฟีฟ่าก่อนที่ถ่มน้ำลายลงบนโลโก้ของเกมฟีฟ่าเสียอย่างนั้น ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าภาพลักษณ์ที่ออกไปนั้น มันก็เป็นการกระทำที่ส่งผลลบต่อทั้งตัวนักแข่งและก็ทาง อี เอ ในกรณีตัวนั้นโดนแบนในทันทีจากพฤติกรรมดังกล่าว โดยหลังจากที่การแบนเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้เป็นการแบนแบบปุบปับนะครับ เพราะว่านักกีฬาคนดังกล่าวนั้นถูกเตือนเรื่องของพฤติกรรมมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และครั้งนี้ก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทาง อี เอ จะทนกับพฤติกรรมดังกล่าว และก็ได้ทำการแบนอย่างจริงจังนั่นเองล่ะครับ อย่างไรก็ดี นอกจากเรื่องราวที่เราได้กล่าวมาแล้ว มันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้นักกีฬาอีสปอร์ตโดนแบนและหมดอนาคตจากการกระทำและพฤติกรรมตัวที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ยังดีที่บางส่วนนั้นสำนึกผิดและปรับปรุงตัวเองจนสามารถกลับมาโลดแล่นในวงการได้อีกครั้ง อันดับที่ สอง การพนัน ขึ้นชื่อว่าการพนันมันก็มีผลของการแข่งขันเข้ามามีส่วนร่วมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในวงการใดก็ตาม แน่นอนว่าวงการ Esports เองนั้น มันก็มีการพนันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ แต่ส่วนมากนั้นจะเกิดขึ้นกับผู้ชมคนดูทั่วๆไปทว่ามันก็มีนักกีฬา Esports บางคนเช่นกัน ที่เลือกจะเล่นการพนันในวงการ Esports จนทำให้เกิดปัญหาและเรื่องฉาวออกมาอีกหลายต่อหลายรอบด้วยกัน แม้ว่าทางผู้จัดการแข่งขัน และทางผู้พัฒนาเกมจะบอกอย่างชัดเจนว่าห้ามนักกีฬาเข้าไปพัวพันกับการพนันแล้วก็ตาม โดยเรื่องเหล่านี้มันก็มีหลายเคสด้วยกันที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแบนนักกีฬา ซี เอส โก จากออสเตรเลียกว่า ยี่สิบ คนด้วยกัน อันเนื่องมาจากเหตุผลด้านของการพนัน และการล้มมวย ซึ่ง อี เอส ซี เอ ก็ยอมรับไม่ได้กับเรื่องนี้จนทำให้เกิดการตรวจสอบครั้งใหญ่ขึ้น นอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีนักแข่งจากเกม League of Legends ในไต้หวัน ที่ได้ทำการปล่อยข้อมูลทีมตัวเองออกมา ให้เพื่อนเพื่อที่จะเล่นการพนัน และเมื่อเรื่องนี้เป็นประเด็นดราม่าแล้ว ทาง Riot ก็ได้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง จนพบกับความจริงที่ว่าเจ้าตัวทำการละเมิดกฎการแข่งขัน League of Legends ข้อที่ เก้าจุดสาม อันว่าด้วยการไม่ค่อยผูกพันกับการพนัน และด้วยเหตุผลนี้เองนั้น ดินเทอร์ อดีตนักแข่ง League of Legends และเจ้าของทีมที่เป็นคนก่อเรื่องในสังกัดอยู่ ได้ทำการยกเลิกสัญญาและขับออกจากทีมในทันที และอีกหนึ่งเรื่องฉาวที่เกิดขึ้นในการพนันเลยนั้น ก็คือการแบนทีม Newbee ของ Dota ทู แบบยกทีมโดยการแบนครั้งนี้ มันก็มาจากการล้มมวยที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนั่นเองแหละครับ เรียกได้เลยว่าการพนันแม้ว่าเราจะอยู่นอกวงการ Esports แต่ในบางครั้งมันก็เข้ามามีส่วนสร้างเรื่องฉาวๆในวงการ และทำให้บางคนนั้นหมดอนาคตกันไปเลยก็มี อันดับที่หนึ่ง ใช้โปรแกรมโกง คำว่าโกง คำนี้ถ้าได้ยินที่ไหนก็คงไม่มีใครชอบใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะในวงการไหนก็ตาม แน่นอนว่ายิ่งเป็นการแข่งขันแล้ว การโกงก็ย่อมเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อย่างที่สุด โดยจากข้อที่แล้วเราได้พูดถึงการล้มมวยไป แต่ในคราวนี้เราก็จะมากล่าวถึงเรื่องราวของการใช้โปรแกรมโกงในการแข่งขัน Esports กันครับ โปรแกรมโกงเราเคยกล่าวมานับครั้งไม่ถ้วนว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังในวงการเกมมาอย่างยาวนาน และมันก็ลามมาเข้าสู่วงการ Esports จนทำให้เรื่องราวฉาวเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคิวลี่ที่ถูกจับได้ว่าใช้โปรแกรมโกง จนโดนแบนจากการแข่งขัน ซี เอส โก รวมไปถึง Forsaken นักกีฬา Esports ซี เอส โก ชาวอินเดียที่ใช้โปรแกรมโกง พร้อมกับตั้งชื่อไฟล์ว่า Word อี เอ็กซ์ อี จนโดนล้อเป็นมีมมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีอีกหลายต่อหลายเหตุการณ์ด้วยกันที่มีการใช้โปรแกรมโกงเข้ามาเกี่ยวข้อง และถูกจับได้ แน่นอนว่าใครที่ใช้โปรแกรมโกงนั้น ก็คงหนีพ้นการโดนแบนอย่างถาวร พร้อมกับการจบอนาคตเส้นทาง Esports ของตัวเอง และในปัจจุบันเอง บริษัทเกมหลายๆแห่ง เริ่มที่จะเอาจริงเอาจังกับผู้พัฒนาโปรแกรมโกงแล้ว เพราะว่าพวกเขานั้นต้องการให้การแข่งขันที่เกิดขึ้น มีความโปร่งใส และนั่นก็เลยทำให้เราได้เห็นข่าวว่ามีนักพัฒนาโปรแกรมโกงหลายคน โดนจับและฟ้องร้องเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้นักกีฬา Esports หมดอนาคตครับ ซึ่งแต่ละอย่างนั้นมันก็ล้วนแต่มีตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าถ้าพวกเขานั้นได้กระทำตาม list ที่เรานำมานี้ พวกเขานั้นต่างก็ต้องจบเส้นทาง Esports ของตัวเองลงทั้งสิ้น และแน่นอนว่ามันยังมีอีกหลายเหตุผลด้วยกันที่ทำให้เหล่านักกีฬา Esports หมดอนาคตได้ ซึ่งถ้าหากใครมีเหตุผลที่อยากจะพูด ก็สามารถมาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไปด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ